รีวิวค่าพลังแกเรตเบลมาพร้อมกับสกิล Edge Crossing และ Acceleration Burst นะครับ ถ้าอวตารรวม booster อยู่ที่ ร้อยห้า แต่ว่าทำตาม ร้อยหก และทำให้มีค่าแข่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ได้นะครับ ถ้าใช้ Position Boost เนาะ โอ้โห เล่นหน้าเป้า หน้าต่ำ แล้วก็เซนเตอร์ได้นะโหเป็นคนที่เล่นได้หลากหลายมากนะ ค่าพลังที่เป็นเด่นๆเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความเร็ว King World Stamina นะครับ เร็วแต่หลัก ร้อย นะ เบลนี่ต้องเร็วอยู่แล้ว speed ต้นดีนะครับ ดูทำเกมรุก balance นะเลี้ยงบอลคอบอลจ่ายบอลเนาะ เกมรับเนี่ยโหส่วนใหญ่ แปดสิบ กว่าทั้งนั้นเลย คือดีหมดครับ แข็งแกร่งก็ แปดสิบ กว่านะ เสียดายนะ header กับ jump เดี๋ยวปรับเป็น แปดสิบ เนี่ยสวยเลยจบสกอร์ก็ใช้ได้นะ คือภาพรวมนี่คือเก่งแบบรอบด้านเลยอะเนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่าง Big Time ให้ดูนะครับ ก็เป็นร่างหนึ่งที่เรียกว่าร่าง bug เลยที่หลายคนใช้นะ เออคือผมนะต้องบอกก่อนผมปรับค่าพลังตามนี้นะ คือร่างใหม่ผมปรับเป็นสายปีกสูงนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเปรียบเทียบกันยากไง ถ้าเกิดจากการปรับค่าพลังแล้วอ่ะร่างใหม่จะทำเกมรุกดีกว่าเลี้ยงบอลนะเป็นร่าง Big Time นะจ่ายบอลร่างใหม่นะจบสกอร์ร่าง Big Time ดีกว่าแต่ว่าตั้งแต่บอลโค้งอ่ะร่างใหม่ดีกว่านะทั้งนี้ที่เป็นแบ็กนะแต่ว่าเกมรับเนี่ยเห็นไหมคือลดเกมรับแล้วแต่ว่าก็ยังบวก ยี่สิบ กว่านะส่วนในเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยก็จะชัดหน่อยว่าเป็นร่าง Big Time ที่ดีกว่านะเอาจริงๆหลายคนถามผมว่ามีร่าง Big Time แล้วเปิดร่างนี้ดีไหมคือต้องบอกก่อนว่าคนละตำแหน่งเลยคนละ play style เลยนะคือมันเปรียบเทียบกันยากคือต่อให้มีร่าง Big Time ก็เปิดร่างใหม่ได้นะเพราะว่ามันคนละตำแหน่งอะเล่นกันคนละแบบเลยอะเทียบกับโรเบโตคาร์ลอสแบ็กสายบุกแบบธรรมชาตินะถ้าเป็นค่าพลังครึ่งบนเนี่ยโอ้โหเบลแบบดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการจบสกอร์ยังเป็นคาร์ลอสนะในเรื่องของเกมรับก็จะเป็นคาร์ลอสที่ดีกว่าแต่ว่าดีกว่าแค่เล็กน้อยนะในเรื่องของสภาพร่างกายนะอันนี้จะชัดเลยว่าคาร์ลอสค่อนข้างดีกว่านะคือดีกันไปคนละแบบอะถ้าเป็นพวกเชิงรุกจ๋าๆไปเลยอะนะครับเน้นการเลี้ยงบอลเน้นอะไรอย่างเงี้ยนะเบลจะดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกความสามารถอย่างพวกเกมรับแล้วก็สภาพร่างกายที่ดีๆคาร์ลอสจะดีกว่านะครับผมว่าก็ใกล้เคียงนะดีกันไปคนละแบบอะ มาผมสำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของเบลนะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป ร้อยหก ตามหน้าการ์ดเนาะคือ boost เนี่ย AGI ได้นะแต่ว่าถ้าเรา boost AGI เนี่ยต้องลงทีมกับพวกโค้ชสเปเลติได้นะร้อยหกเนาะเออฮันซี่ฟิกได้นะครับคูมันเอ้ยไม่ใช่แล้วก็คาเปโลโอ้คาเปโลนี่ร้อยห้านะไม่ถึงนะอินซากี้บ้างเฮ้ยอินซากี้เนี่ยก็ร้อยหกได้นะโหโค้ชยุคเก่าก็ร้อยหกนะแต่ว่า booster อีก booster หนึ่งที่ผมก็แนะนำคือ boost dribbling นะ boost dribbling เนี่ยก็ร้อยหกเช่นกันนะคาเปโลถ้าเป็น dribbling นะอ่า dribbling คาเปโลบ้างนะคาเปโล dribbling ได้ร้อยหกนะก็โอเคนะ dribbling ผมว่าค่อนข้างเหมาะสมนะเพราะว่าได้เกมรับด้วยความเร็วด้วยนะหรือจะ boost AGI ก็ได้แต่ว่า boost AGI เหมือนว่าคาเปโลจะไปไม่ถึงนะครับอ่ะในส่วนของการปรับค่าพลังเนาะก็ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดปรับค่าพลังเนี่ยอาจจะไปร้อยหกค่อนข้างยากแต่ว่าค่าพลังผมว่าสวยขึ้นนะผมจะลด low body ออกไปนะไปเพิ่ม dribbling นะทำให้เออเนี่ย dribbling มัน เก้าสิบ แล้วก็อีก สองแต้มเพิ่ม low นะเออเพิ่มอากาศยาน แบบเนี้ยค่าพลังค่อนข้างสวยนะมีแต่หลัก เก้าสิบ เพิ่มมากขึ้น แล้วก็อากาศยานนี่เลย แปดสิบ สวยๆเลยนะครับแต่ว่า overall ก็จะเหลืออยู่แค่ หนึ่งร้อยห้าเนาะส่วนใครที่แบบอยากจะให้ค่าพลังสวยขึ้นกว่านี้สามารถทำได้นะคือเนี่ยลดอันนี้แล้วไปเพิ่ม Shooting เลยนะครับแล้วก็ลด passing อีกนิดนึง เพราะว่าเราอยากจะได้ shooting แบบเออนี่นี่เลยแบบเนี้ยนะครับค่าพลังอ่ะโอ้โหเป็นไง คือมีแค่มีแค่สีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มไม่มีอะไรแต่หลัก เจ็ดสิบ เลยนะ โคตรจะสวยนะ ผมว่าเวเนี่ยสมดุลมากนะ คือเก่งแบบรอบด้านจริงๆอะในส่วนในส่วนของสกิลเนี่ยผมว่าเบลค่อนข้างขาดสกิลจำเป็นเยอะอยู่นะ มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราเล่นด้วย แต่ว่าสกิลที่แบบจำเป็นจริงๆเลย Fighting Spirit ควรเพิ่มนะ เออแล้วก็พวกสกิลจ่ายบอล One Touch Pass Two Passing ก็ควรมี ถ้าเกิดเราเล่น แบ็กนะครับหรือแม่นตัวรับไปเลยอะ่ะผมว่าสกิลอย่าง Interception ควรจะมีนะ ถ้าเกิดเล่นหน้าเป้า Heading ก็ควรจะมี หรือถ้าจะเล่นเออแบบได้ทุกตำแหน่งเลย Aerial Superiority ก็ควรจะมีนะครับอ่ะต่อมานะเดี๋ยวผมจะพาเบลเนี่ยไปเล่นในตำแหน่งต่างๆ ดูบ้างนะครับ อันนี้ก็ขอไว้อันสุดท้ายเลยนะ ถ้าเกิดเราเล่นตำแหน่งกองกลางนะ แอล เอ็ม เอฟ เนี่ยก็จะเป็น แอล เอ็ม เอฟ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด นะค่าพลังตามนี้เลยคือเราลด defense ออกไปนะแล้วก็ไปกระจายให้แบบส่วนอื่นๆนะ ถ้าเล่นเป็นปีกสูงไปเลยนะก็เป็นปีกสูงประมาณ ร้อยเจ็ด ค่าพลังใกล้เคียงกับร่าง Big Time นะ ถ้าเล่นหน้าเป้าจะเป็นเออหน้าเป้านะครับก็จะเป็นหน้าเป้าประมาณ หนึ่งร้อยสี่ นะ ถ้าเล่นหน้าต่ำก็จะเป็นหน้าต่ำประมาณ หนึ่งร้อยห้า นะ แล้วก็ถ้าเล่นเซนเตอร์ก็จะเป็นเซนเตอร์ประมาณ หนึ่งร้อยสาม นะ คือเบลเนี่ย โอ้โห เล่นตำแหน่งไหนก็คือออกแนวดีหมดอะดีเก่งหมดเลยนะ แต่โดยส่วนตัวผมว่าด้วย play style นะครับ ด้วยค่าพลังด้วยสกิลผมว่าควรจะเล่นเป็นตัวริมเส้นด้านล่างเนี่ยไม่เหมาะกับเล่นเซนเตอร์ ไม่เหมาะเล่นหน้าต่ำไม่เหมาะเล่นหน้าเป้านะ ถ้าเล่น แอล เอ็ม เอฟ เออปีกสูงไปเลยเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายอะผมว่าเบลค่อนข้างเก่งเลยถ้าร่างเนี้ยเอาจริงๆแล้วใครมีร่างเก่าผมว่าก็เปิดร่างนี้ได้นะ เพราะว่าร่างเนี้ยเก่งแบบรอบด้านแล้วก็เล่นแบ็คได้เล่นริมเส้นเล่นอะไรคือแบบเล่นเซนเตอร์ก็ยังได้อะนะครับเอาจริงๆแล้วเบลไม่ว่าร่างไหนออกมาคือค่อนข้าง bug ค่อนข้างเก่งร่างเนี้ยผมก็การันตีเลยว่าน่าจะเป็นแบ็คคนหนึ่งที่แบบคุณภาพอะนะดีมากๆเลยเล่นได้หลากหลายด้วย คือใครเปิดได้นี่ก็เรียกว่าโคตรคุ้มอะ